แห่งชาติสงครามเก้าทัพ วัตถุประสงค์และรายละเอียดของโครงการจะขออนุญาตให้ท่านพาณิชย์จังหวัดได้อธิบายพวกเราในโอกาสต่อไปนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าเสน่ห์ของเมืองกาญจน์ในมุมมองของผมอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ต้องตอบตรงๆว่าเสน่ห์ของเมืองกาญจน์ของเรานั้นมีอยู่ทุกที่ในจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ เนื่องจากของจังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เรามีทั้ง storytelling ที่เล่าขานเกี่ยวกับประวัติหรือตำนานของเมืองกาญจน์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นและในด้านของความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีของเรานั้นมี สำหรับ เอกลักษณ์ของจังหวัดกาญหรือเสน่ห์ของเมืองกาญนั้นไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนั้นต้องช่วยกันนะครับ ในการ ทำให้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม
ครั้งนี้อย่างไรบ้างนะครับผมภายใต้ชื่อหลงเสน่ห์เมืองกาญจน์ครับและงานครั้งนี้จัดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะท่านเลขาธิการหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะหัวหน้าส่วนสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการให้เศรษฐกิจให้ชาวบ้านให้ผู้ประกอบการนะคะเราก็เลยจัดกิจกรรมเราจัดโครงการส่งเสริมพัฒนาการค้าทั้งในและระหว่างประเทศนะคะกิจกรรมพัฒนาตลาดสินค้ากาญจนบุรีปีงบประมาณ 2566 นะคะวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ เพิ่มรายได้ให้ผู้ประกอบการให้เกษตรกรให้ผู้ผลิตในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในส่วนของ กิจกรรมที่เราจะ จัดนะคะก็มีการจัดงานแสดงสินค้าซึ่งเราก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีก็ช่วยชาวกรุงเทพแล้วก็ชาวกาญจนบุรีที่จะเข้ามาชิมช็อปสินค้าในงานทั้งสองครั้งนะคะครั้งแรกที่ไอคอนสยามระหว่าง 25-29 กันยายนนี้นะคะแล้วก็ครั้งที่2ที่ห้างโรบินสันกาญจนบุรีระหว่างวันที่ 5-9 ตุลาคมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีครับผมสาพันธ์นะครับรุ่งโรจนพนิชรองประธานและเลขาหอการค้าจังหวัดนะครับก็ต้องบอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการจัดนะครับเพราะเด่นๆเยอะเรามีร้านของฝากที่ดีๆที่อยู่ในหอการค้าเนี่ยเยอะมากแทบทุกร้านเลยครับเป็นสมาชิกของเราแล้วมีผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายนะครับแล้วก็มีคาเฟ่ต้องบอกว่ากาญจนบุรีเนี่ยมีคาเฟ่ที่สวยสดงดงามและมากมายแบบนี้เรื่อยๆเพื่อให้เป็นเวทีให้ผู้ประกอบการเนี่ย ได้ ขยับตัวเองได้สร้างงานของตัวเองและพัฒนาต่อไปเพื่อให้ไปสู่ตลาดพรีเมียมต้องขอขอบคุณทางภาคส่วนของจังหวัดและทางพาณิชย์จังหวัดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางผู้ประกอบการ
นะครับถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ภาควิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับ ต้องขอขอบคุณทางหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีด้วยที่ได้ร่วมกันคัดสรรสินค้าของเรามาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ สินค้าของเรามีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของทานของใช้นะครับ เครื่องหัตถกรรมสวยๆนะครับ ที่
ยอดค่ะ